เฮ้อ
โอ้ย
ก็แค่นี้ต้องให้ใช้กำลัง อืม ไม่ไหวเลยจริง ๆ เลย อืม อ้าว
แล้วไปแล้ว
เจ้า นั่นจะไปไหนนะฮะ ออกมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ นั่น ยังไม่หยุดอีก บอกให้ออกมานี่ไง คิดจะเกเรียนงั้นหรือ ฮะ ออกมานี่ มานี่ใช่นะ นี่ เพิ่งเปิดเรียนมาแท้ๆเจ้าคิดจะเกเรียนยังไง เจ้านี่ใช้ไม่ได้เลย ไม่อยากเข้าห้องเรียนแล้วก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตาม brother มา มาคุยกันหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตามไปไหนอะเฮ้ยแต่ว่า
บอกให้ตามมาไงนี่ต้องให้กระตุกเส้นหูอีกครั้งหนึ่ง
อืมไม่เป็นไรครับ
อืม brother จะต้องเหนื่อยแค่ไหนเนี่ย สั่งสอนอะไรทำไมไม่เคยจำกันเลยอืมเอาเดินนำหน้าไปสิ ไปคุกเข่ารอตรงนู้น
ครับ
เอาไหนเจ้าบอกชื่อเจ้ามาสิ ทำไม brother ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้าเท่าไหร่เลย
คือผมชื่อสันติครับ ผมไม่ทราบว่าผมมาที่นี่ได้อย่างไร เรา
เอาละพอแล้วเจ้าไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นแล้วอืมเจ้านี่มันพูดจาแปลกๆฟังไม่ได้ความ แล้วก็ทำตัวแปลกๆ วิ่งออกมาจากแถวด้วยขาดซึ่งระเบียบวินัยอย่างนี้ มันจัดว่าใช่ไม่ได้ ไม่สมกับที่เป็นนักเรียนอัสสัมชัญเลยจริง ๆ เดี๋ยว brother จะต้องทำโทษเจ้าซะหน่อยละ
อะไรวะ
อืม
อาเทงอ่ะมาม่าจะเอาลูกมาฝากอาจังที่โรงเรียนนี้นะไล่เขาว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงเป็นโรงเรียนที่ลีนะ คุณครูก็สอนเก่งสอนลีหรือต้องตั้งใจเรียนอย่าลื้ออย่าซงหรือฝั่งหมาม่าพูดก็บอกว่า อย่าลื้ออย่าทรงนะอ๋อว่าแต่ห้องอาจารย์ใหญ่ไปทางไหนอ่ะอ๋ออาตีอ่ะอาตีอาตีอาหนุ่มน้อยอ่ะ
ครับครับ
ฮอลลีโอจะเอาลูกมาฝากเข้าโรงเรียนเนี้ย ห้องอาจารย์ใหญ่ไปทางไหนอ่ะ
อ๋อจะลงฝากที่โรงเรียนนี้เหรอครับ
อ่า
เอ่อห้องครูใหญ่อยู่ที่ตึกกรมเมชั้นสี่เนี่ยครับ ตรงหน้าห้องจะมีชื่อชั้นเขียนว่า
อ๋อ
Mother h e l ครับ
โอ้พอลิโออ่านหนังสือภาษาไทยไม่ออกอ่ะหรือช่วยพาโอไปหน่อยอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ได้ครับได้ครับ ทางนี้นะครับ
อ่าเสียเสีย
อ้าว
ลงมาสิ
ส่วนเจ้านี่
อย่ามาทำเรื่องกับหมาม่านะ
ลุกขึ้นมากอดอกหน่อยสิ
ฮะ ผมทำอะไรผิดครับ brother
ก็ผิดที่เป็นเด็กผู้ไม่รู้เรื่องนะสิ นั่นเหมือนเวลาเข้าแถวไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไมกัน ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองหรือยังไงกัน ฮะ เดี๋ยวจะต้องตีกันซะหน่อยละ
Brother แต่สมัยนี้เขาไม่มีการตีกันแล้วนะครับ
ไม่มีการตีอะไรกัน การตีนี่แหละนะ จะทำให้เจ้ารู้จักหลาบจำ ไม้เรียวเนี่ยสั่งสอนคนให้ได้ดิบได้ดีไม่นักต่อนักกันแล้ว brother จะตีเจ้าไหม ถ้าเจ้าทำตัวถูกกฎระเบียบที่เขาตั้งเอาไว้ brother จะต้องมีเหตุผล
มาเดอร์ฮีแลครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย
อ้าวว่าไงนักเรียน
brother ฮีแล
คือมีแม่ลูกคู่หนึ่งเขาจะเอาลูกมาฝากเรียนที่เนี่ยครับ เออเขารออยู่หน้าห้องอะนะครับ
อ๋อ อ๋อเหรออ๋ออ๋อโอเค โอเค เดี๋ยว brother เห็นแล้ว เออจะออกไปเรียนคุณแม่เขาว่า เดี๋ยว brother ขอจัดการธุระก่อน แล้วจะตามออกไปพบนะ เออ
เอานะครับรอแล้วครับ
เออขอบใจมากเชิญ เอาส่วนเจ้า มายืนกอดอกตรงนี้สิ
เอาละ
เออ
งานเข้า
พูดคำเดียวก็รู้เรื่องเป็น ดี งั้นเดี๋ยว brother จะตีเจ้าแค่สามครั้งเท่านั้น แต่เจ้าก็จำเอาไว้ด้วยนะ ว่าวันหลังจะทำอะไรที่มันไม่ดีอีก อย่าให้การตีเนี่ยมันการเจ็บตัวเสียเปล่า
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
ไอ้สั
โอ้ย
ไอ้สั
โอ้โหเจ็บ อ่า
ไอ้สั
โอ้ยเจ็บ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 
เออ brother ไม่อยากตีนักเรียนเลยจริงๆเชียว
อ่า
อ๋อ
อ้าว
อ๋อสวัสดีสวัสดีฮะพอลีโอจะเอาลูกมาฝากนะฮะอีชื่ออาเทงค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ อ๋อ ครับครับครับ
ไม่เอานะหมาม้า
งั้นงั้นเชิญเชิญเข้ามาคุยกันข้างในก่อนเลยครับคุณแม่ครับ
อัวไม่เรียนที่นี่นะดูดูดิ
อาเทง
ไม่เอา
อย่ามาลื้อกับมาม่านะ
อ่า
ของเรื่อยๆส่งๆอย่างลือนะต้อง
อ่า เออ
เจออย่างนี้มัน
เออไม่เอาอ่าเออ
พกรู้เรื่อง ไป
เออ
อุ๊ยอ้ายอา
เฮ้ย
เสียอาเสียอ่า
อ๋อเชิญเชิญเข้ามาคุยกันก่อนเลยครับ
ขอโทษขอโทษอ๋อขอโทษค่ะมาแล้วอาเทงหรืออย่าเลิกกับมาม่านะพกรู้เรื่องไหมลงตามหมาม่ามาเหล่านี้นะอย่ามาทำเรื่องนะ เดี๋ยวจะลง
เออเจ้านี่ก็
ขอโทษค่ะ
น่าจะดื้อใช้ได้นะนี่
อีเรื่องเล็กน้อยฮะมาฝากมาเลิกดูแลด้วยนะฮะ
โอ
เออเดี๋ยว้เดี๋ยวจัดการให้ครับคุณแม่ครับ
ย แม่งเอ้ยเจ็บชิบหายเลยเนี่ย
งั้นเดี๋ยวก็ใกล้เวลาเรียนแล้วครับ
ไปเอาแรงมาจากไหนกันเยอะแยะวะ
งั้นเดี๋ยวเชิญคุณแม่กลับบ้านเลย
เจ็บจะตายอยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
เอ็งเจ็บเหรอ
อยู่ดีๆสิ
ข้าว่านะ
เออ
อาเทงเจ็บกว่าเอ็งแน่เลยวะ
เฮ้ย ไม่แน่
แม่กลับบ้าน
สวัสดีครับ
ซ่องตั้งนางเล่งนิกเลียวอ่ะ
เจ้านี่
ฮะ
เขาพูดอะไรนะ
เอาละ
เออ เมื่อกี้เหมือนเหมือนหูฝาดไป
หรอ
เป็นเด็ก
รู้แต่มัน
เหรอ
เรียบร้อยหน่อยนะคุณแม่ก็ดูใจดีนะ
เจ็บมากอือหือ
เออ
ทำไมเจ้ามันดูดื้อจังเลยฮะ
ว่าแต่ เอ็งนี่หน้าตาไม่คุ้นเลยนะ
เออเอา
เอ็งอยู่ชั้นไหนห้องไหนเนี่ย
เอาไหนเจ้ายืนดีๆสิ อืม เจ้ามาเข้าเรียนชั้นไหนเนี่ย
อ๋อ นี่ไง เราเหมือนไอ้เท้งไง
ไม่รู้อะไรเลย
มาวันนี้วันแรกเลยเนี่ย
โอ้ มีพื้นฐานหนังสือมาบ้างไหม
มาวันนี้วันแรกเหรอ
ก็ไม่มีอีก
เออ
เฮ้ยเจ๋งนี่นะ มาแรกโดนมาเดอร์ตีก้นลายเลย
เฮ้ออืม
เออ
นี่
ไอ้บ้า
โรงเรียนของเรานะ
อ่า
ขำได้ขำไปนะเอง
ก็จะ มีตึกนี้เป็นตึกเรียน
เธอเองโดนบ้างอ่ะข้าขำอย่าว่านะเว้ย
คือตึกกอรอมเบ นะกอรอมเบนี่เป็นชื่อของคุณพ่อกอรอมเบคือผู้ก่อตั้งโรงเรียนนี้
คือข้าไม่เคยโดนหรอกเว้ย
เออ มั่นใจจริงนะเองอ่ะ
เป็นชาวฝรั่งเศสนะ
เออ
ว่าแต่เองชื่ออะไรวะ
ก็คือ
ข้าเหรอ
สำคัญ เป็น
เออ
ใครสว่าง
โบสถ์ที่ทุกคนรักมากและก็สวยงามมากๆ
อ๋อสว่าง
ข้างในมีแค่ไม้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
เฮ้ย อะไรนะ
แล้วก็
สว่าง
กราบไหว้ขอพรได้
สว่าง
เออ ดี
ชื่อมันคุ้นๆเว้ย
อืม ส่วนของแล้วนู้นก็จะมีร้านอาหงร้านอาหารข้างนอก
เฮ้ย ชื่อปู่เรานี่หว่า
แถวนี้เนี่ยเป็นเป็นย่านที่มีชื่อเสียงมากๆนะ
เอาแล้วไง
เออ
นี่
เฮ้ยเร็วจำดุนปู่
นี่ก็จะมีโรงเรียน
ตายแล้ว
นะ
นี่เราย้อนยุคมาในยุคคุณปู่วะเนี่ย
เออเดี๋ยว เดี๋ยวใกล้จะได้เวลาเข้าห้องเรียนกันแล้วนะ
บ้าไปแล้วเหรอวะ
เราจะต้องเข้าไปสอนส่วน
เออ แล้วว่าแต่เจ้าชื่ออะไรอ่ะ
เจ้าก็ไปหาที่นั่งรอก่อน
เออ
นะ เออ
อ๋อ ข้าชื่อสันติอะ
สันติ
เออ
เออยินดีรู้จักแล้วกันนะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
โอ้มาเลยครับ
เออสว่าง เจ้าไปเรียกเพื่อนๆเขาเข้ามาเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปสอนแล้วนะ
นะครับ
เออส่วนเจ้านี่ไปหาที่นั่งรอ เดี๋ยวเราจะตามไปพบ
มาดิ
เชิญ
ทำไมแต่งตัวแปลกๆวะ
อ่า
ต้องติดกับดุมบนด้วยเหรอ เอ้าจะนั่งไหนแล้วเนี่ย
อ้าว นี่เจ้า ทำไมเจ้าไม่เข้าไปนั่งที่ของเจ้าฮะ
เออคือผมไม่รู้จะนั่งไหนดีครับ brother
แล้วปกติเจ้านั่งตรงไหนของเจ้าล่ะ
เออคุณเดอร์ครับ คือสันติเขาเพิ่งมาที่นี่วันแรกครับเขายังไม่มีที่นั่งครับ
อ้าวเลยเออ แล้วก็ไม่บอก brother ตั้งแต่แรกว่าเป็นเด็กใหม่
ก็ผมไม่รู้จะบอกยังไงดีอะครับ
เออ
brother
ไม่รู้แล้วทำไมไม่ถามล่ะฮะ วันหลังไม่รู้แล้วก็ถามสิ ไม่รู้แล้วไม่ถามเนี่ยมันน่าหงุดหงิด เฮ้ย เอาอืม เอาอย่างนี้ นายบุญชู เราเป็นหัวหน้าห้องก็ช่วยเสียสละให้เด็กใหม่เขาหน่อย เดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังนะ นั่งกับนายวินัยเขา เออ ใจมาก อ่าอ่าเดินดีๆหน่อยอ่าไปนั่งแทนที่เขา อืม เออเริ่มเรียนกันได้สักทีนะ อืม เอาละเกลดาสมนู
ฮะ
เลอเซอร์กอนนวอมเบรดิสเนฟซองกะคองเดอ
อะไรวะเนี่ย
ภาษาฝรั่งเศสอ่ะ เออ เออ
เฮ้ยหนึ่งเก้าสี่สี่
ฮะ
จะเอะอะโวยวายอะไรเนี่ยฮะ
โอ้แม่เจ้า
บราเดอร์จดไปแล้วเนี่ยทำไมไม่ตามจดไปฮะเดี๋ยวหมดเวลาก็จดไม่ทันโอ้นี่ เจ้าชื่ออะไรนะ
เออสันติครับ
เจ้ามาใหม่ ๆ เนี่ย เจ้าคงยังไม่รู้สินะ ว่าที่นี่เนี่ยคงมีกฎระเบียบว่าอยู่ในห้องเรียน เจ้าจะต้องตั้งใจเรียน จะต้องรักษาความสงบ ไม่ใช่เจียวจ้าว.